สวัสดีครับผมสวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมในเกมที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า คืนในป่าสุดหลอนนั่นเองนะครับผมก็เป็นที่ทราบกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเขาได้ทำการอัปเดตตัวเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือจะมีตัวปีศาจใหม่มานะครับผมเอ้ยเดี๋ยวผมขอดูฉากก่อนนะ เรามาดูฉากกันครับผม อืม มีไอ้เพื่อนซีสองตัวนี้เดินมาเล่นด้วยกันอ้าวแล้วก็มีเสียงสั่นสะเทือน โอ้มีอะไร หลังพุ่มไม้ <laughs> ให้ดูดิว่าเขาจะแบบ จะเป็นลักษณะแนวไหนนะ ที่ว่าปีศาจใหม่อ่ะที่เป็นอ่าเป็นแพะอ่ะทุกคน เอามาดูกันครับผม อ้าวโอ้ยแค่นี้นึกว่าจะโผล่แบบปีศาจออกมาให้เห็นแบบจ่าๆนะแบบเท่ๆอ่ะไม่นะคือแบบมีแค่นี้จริงๆอ่ะแล้วก็มีตัวละครที่เขาเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับผมอาชีพหนึ่งนะครับผมที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือไหนเนาะเขาชื่อว่าบัณฑิตครับผม bandit นะภาษาอังกฤษไทยก็ผมขอเรียกว่าบัณฑิตแล้วกันนี่เนี่ย New Fire Bandit ครับผมนี่ไงเนี่ยครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพศหญิงหรือว่าเพศชายนะครับผมเนี่ยแต่เราอย่าไปโฟกัสที่ตรงนั้นเลยครับผมเรามาดูความสามารถของเขาเนาะนี่ครับผมอุปกรณ์เริ่มต้นของเขาก็คือเนี่ย Inferno Crossbow นั่นก็คือหอกหน้าไม้ที่แบบติดไฟนะครับผมแล้วก็อย่างที่สองที่เขาเพิ่มมาให้มานี่ก็คือ Wildfire หรือว่าถ้าแปลตามตัวนะเอาตรงๆเลยก็คือแปลว่าไฟป่านั่นเองนะครับผมเนี่ยระดับแรกครับผมเขาบอกว่าเนี่ย start with an Inferno Crossbow เนี่ยเราเริ่มต้นเกมมาด้วยหน้าไม้ติดไฟนั่นเองนะครับผมน้ำยาไฟป่านะครับผมเนี่ย and Wi-Fi potion นะครับผมเนี่ยที่เขาบอกแล้วก็ระดับที่สองนะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยไอ้เครื่องมือของเรานะจะมีโอกาสติดไฟได้เหมือนกันครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะหมายถึงว่าอุปกรณ์ที่เราใช้อยู่หมายถึงว่าอาวุธที่เราใช้อยู่เหรออาวุธอื่นๆที่เราใช้สามารถทำให้ติดไฟให้กับศัตรูได้เช่นกันเฮ้ยเขาบอกประมาณนี้ผมหรือว่านอกจากไอ้อาวุธสองชิ้นนี้เนี่ยเหรอผมไปเก็บปืนได้แล้วผมยิงปืนใส่ศัตรูแล้วมีโอกาสที่มันจะติดไฟนี่เหรอเออนี่ผมไม่เข้าใจครับผมเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่า your other tool have a chance to set enemy on fire เนี่ยบอกประมาณนี้เลยมันมีโอกาสเหรอที่ว่าไอ้เครื่องมืออื่นๆก็เช่นกันที่สามารถติดไฟได้เนี่ยที่เขาเขียนบอกไว้อันนี้ผมไม่แน่ใจครับผมคือยังไม่ได้ซื้อมาลองเล่นเลยแล้วก็ระดับสามครับผมเขาบอกว่ามีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะที่ที่เราจะได้รับเนี่ยไอ้ไฟป่านะครับผมที่ drop จากเจ้าหีบนะครับผมมีประมาณนี้ครับตัวนี้ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับผมเพราะว่ายังไงเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าดูเพชรผมครับมีแค่ห้าเพชรเอง <laughs> ยังไม่ได้มีเพชรมงเพชรมากมายอะไรต่างๆนานาครับผมไป ตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอจัดแจงบ้านก่อนนะครับผมก็คือการเก็บทรัพยากรทำบ้านให้มันน่าอยู่กว่านี้ก่อนนะครับผม <laughs> เดี๋ยวผมจะไปบุกแดนภูเขาไฟนะครับผมที่มีบอสตัวใหม่มานะครับผมเจ้าแพะนะครับผมเจ้าแพะซาตานนั่นเองนะครับผมอ่านี่ไงนี่ไงครับผมแดน ภูเขาไฟครับผมอยู่ใกล้แคมป์มากเลยนะเนี่ยเออเจอพวกลัทธิป่ะเดี๋ยวขอเล่นกับพวกมันเลยครับผม ไม่มีอะไรทำ <laughs> โดน โดนแต่ครับผมมันก็จังหวะนี้เราเอามันแบบไปถวายเลยถวายปอกภูเขาไฟเลย โดนเข้าไปเก็บเลยครับผมเดี๋ยวขอเปิดกล่องด้านหลังผมเลยนะว่าจะได้อะไรแต่คงไม่มีดาบแดงหรอกนะนี่ไงเฮ้ยดีเลยดูดิว่ามันจะไล่ผมไหมไหนไอ้บอสตัวใหม่มาดิอยากเจอเหลือเกินอ่ะอยู่ไหนคืนที่สามยังไม่ออกมาเหรอเดี๋ยวเหมือนกันนะกลัวมันมาไล่ผมเฮ้ยอันนี้อะไรวะธงปักผ้าสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของอ๋อนี่ไงเป็นสัญลักษณ์ของบอสตัวใหม่ทุกคนนี่ไงไอ้บอสแพะซาตานครับผมเรียบร้อยโอ้โหได้หนังหมาด้วยทำไมรอบนี้เขา drop หนังหมาแบบง่ายมากเลยครับผมที่ตรงนั้นเลยปะเดี๋ยวลองให้เช้าครับผม <laughs> ผมไม่กล้าลงไปเดี๋ยวโดนเจ้าบอสซาบอสแพะซาตานมาเล่นงานผมอะ เอ้าเอ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาเพิ่มอะไรเนี่ยช้างสีแดงโอ้นี่น่าจะโหดนะตัวนี้อะไรวะ scorpion cell คืออะไรวะขอกินเลยก่อนแล้วกันเริ่มหิวอ่ะอุ้ยเจ้าสัตว์ตัวใหม่ทุกคนเป็นช้างเอ้ามันทำอะไรผมไม่ได้เฮ้ยเจ็บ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 ช้างอะไรวะช้างสีแดงทุกคนอ๋อเหมือนเขาอยากจะทำให้เหมือนเหมือน biome หิมะทุกคนในเมื่อมีช้างแมมมอสเนาะในแดน biome หิมะอันนี้ก็น่าจะเป็นช้างลาวา <laughs> ถ้าผมจัดการเจ้าช้างตัวนี้ได้เขาจะ drop อะไรให้ผมนะหนังช้างไหมหรือว่าอะไรอีกนิดเดียวนิดเดียวมันจะตุยแล้วตอนนี้มันจะตุยแล้ว เฮ้ย drop งาช้างว่ะแล้วก็มีเนื้อมันด้วยนี่ทุกคนเนื้อสุกด้วยนะที่ผมยังไม่ขึ้นบันไดนะครับผมเพราะว่าดูดิว่ามันจะมาไหมไอ้เจ้าบอสอู้เต็มเลยว่ะกินแล้วแบบหลอดอาหารขึ้นเต็มหลอดเลยเช้าวันที่ห้าครับผมเฮ้ยนี่นี่คือเนื้อที่ drop จากเจ้าช้างที่ผมจัดการไปนะครับผมแล้วเขาแบบให้งาช้างด้วยเฮ้ยหรือว่างาช้างนี้เราจะเอาไปอ่าทำของได้เปล่าวะที่แบบที่ลงตีเหล็กอ่ะเออใช่ปะที่เขาเอามาแทนแทนเจ้าช้างแมมมอสนะครับผมที่เราจะทำหมวกที่มีเขาอะงอกออกมาขอทิ้งอะไรที่มันไม่จำเป็นก่อนครับผมขอเก็บเนื้อพวกนี้ไว้กินนะเพราะว่าผมจะอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้แบบสักพักใหญ่เลยให้น้องเขาจัดการเรื่องของทางบ้านไปก่อนนะแล้วก็มีลัทธิตรงนั้นสองตัวครับผมเฮ้ยตรงนี้คืออะไรเอ้ยน้องเขายังไม่ได้เปิด map เลยนะอยากรู้ว่าตรงนี้มันคือแท่นบูชาอะไรเนี่ยเฮ้ยอืมไม่มีเกาะตรงนี้ได้แต่แบบเป็นเป็นเกาะไก่อะวันที่ห้าวันที่เจ็ดผมก็มาบุกเลยครับผมคือแบบใจร้อนมากเลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงณดินแดนแห่งนี้แต่ตอนนี้เลือดผมก็ลดน้อยกว่าครึ่งหลอดแล้วเนี่ยออนไปทำพิธีครับผมไอ้นี่เกาะใหม่ปะใส่ไม่ได้เอานี่ไงไม่ใช่เกาะใหม่อันเก่าอะแต่ทำไมมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว sacrifice totem เฮ้ยนี่มันหุ่นหุ่นปักอะไรนะทุกคนมันหุ่นปักอะไรสักอย่างอะ มีตุ๊กตาบูดูด้วยนะน้องเนี่ยเห็นไหมน่าจะได้เอาทำพิธีอะไรสักอย่างนั่นแหละเดี๋ยวพี่รอนมาเดี๋ยวพี่จัดทีเดียวเดี๋ยวขอเอาพวกนี้ไปบูชายันเลยแล้วกันไอพวกนี้นอนมองเทกเลยอันนี้ไม่รู้คืออะไรนะทุกคน scorpion cell โอเคไปตรงนี้หรือว่าให้เราทำพิธีอะไรสักอย่างครับผมเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่ในคลิปนี้ครับผมเอาเจอช้างอีกแล้วทุกคน ดีเลยดีเลยเอ๊ะถ้ามันลงน้ำเนี่ยมันมันจะโดนไฟไหม้เปล่าวะจะโดนลาวาไหม้ปะเฮ้ยมันลุยน้ำได้ปะเฮ้ยมันลุยน้ำได้มาตรงนี้อ่าติดกับดักเราเหมือนเดิมเสร็จเราแน่นายนายเสร็จเราแน่ยิง ยิงครับผม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เนี่ยชาร์จก่อนมาเอาเลเซอร์ไปกินต่อเลยครับผมยิงต่อเลยงานนี้ปิดท้ายด้วยเลเซอร์โอ้ยไม่ตุยอ่ะถึกจังเลยนายนายถึกจังเลย เข้าไปโอ้โห ได้นงได้เนื้อครับผมเนื้อเกลืออะไรแถวเนี้ยเออดูดิเดี๋ยวมาเลาะมาแลแถวนี้ต่อครับผมอุ้ยตกใจโอ้ย นี่ไงทุกคน ออกมาแล้วออกมาแล้ว แพะซาตาน Lamb has woken up นี่ไงเจ้าแรมมันตื่นขึ้นแล้ว อุ้ยตกใจนี่ไงมาแล้ว <laughs> อ่าเฮ้ยตก <laughs> โอ้ เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ขึ้นไม่ได้แบบโอ้ต้นไม้หักเลยมันวิ่งชนโอ้โห นายทำอะไรเราไม่ได้ยิง <laughs> โอ้ย ไม่กล้าออกไปทุกคนแต่มันกลัวแสงนะ มันกลัวแสงทุกคนมันกลัวแสงผมมีไฟฉายอยู่นี่หว่าโอ้ไม่กล้าเล่นกับมันนะทุกคนกลัวตัวเองดิ เดี๋ยวจะเช้าแล้วตอนนี้จะเช้าแล้ว เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ผมทิ้งของไว้อ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะลูกๆผมยังนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้เลย มันผมเจอช้างสองตัวตรงไหนวะนั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนู้นนู้นเหมือนเขาจะทำพิธีอะไรสักอย่างครับผมให้เอาอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้ไม่แน่ใจอ่ะ โอ้ปราสาท เฮ้ย ปราสาทตรงนี้มันคืออะไรครับผม โอ้ ปราสาทใครเนี่ย ลัทธิเต็มเลยตรงนี้ กระโดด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  คืออะไรอ๋อให้เอาสร้อยมันมาวางไว้อ่ะทุกคน เสียเวลาปะอืมอืมเอาหอกตีเลยแล้วกัน ตุยแล้วพวกนายตุยแล้ว อ๋อเหมือนเป็น quest นะทุกคนเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับผมเนี่ย แล้วก็เราจะเปิดโลงตรงนี้ได้ ไปงั้นเราก็ไปหาสร้อยแดงเลย ลัทธิก็อยู่ข้างบนนั้นด้วย อืมโดน ตุยไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ะโชคดีเจอชีสเค้กตรงนี้ ตุย เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตุยครับผม หล่นลงมาเลย อืมวันนี้โจรบุกด้วยนะ น้องเขาจะไหวปะเนี่ย เอาละครับผมก็ เช้าแล้วนะครับผมเช้าวันที่สามสิบสองแล้วมาดูตรงนี้สิ อยากรู้ว่าผมจะเปิดได้ ดาบไฟเปล่านะ เฮ้ยได้ถุงไฟป่ะโอเคเอาถุงไฟก็ได้ ขอเก็บพวกลัทธิต่อแล้วกัน เออแล้วพื้นที่บูชายันอยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงอยู่ข้างในอยู่ข้างในกระโดดลงมาเลย นั่นไงอยู่ตรงนู้นครับผม โอ้ลัทธิเพียบเลยว่ะ โดนสามตัวรวดเลย เดี๋ยวผมขอล่อนมาตรงนี้ก่อนครับผม โดน เน้นๆครับผม เจ็บนะเนี่ย โอ้ยไม่โดนโอ้โห วิ่งอ้อมไปอ้อมมาเนี่ย เรียบร้อยสองตัว แตกยับยับ ไป ไม่อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่นะ ขอดูก่อนดิ มีแต่พวกลัทธิปะ อันนี้ไง กระเป๋าจะเต็มหมดแล้วเนี่ย แหมยี่สิบตัวครับผม ไป เอาแล้วนะ โอ้ผมร้อยไส้เพชรเกี่ยมาเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ครับผมในที่สุดก็ได้ครบแล้วนะครับผม สี่ชิ้นตอนนี้ มา จะมืดแล้วว่ะ อ่าที่เดิมที่เดิมที่เดิมรอให้เช้าก่อนครับผม ถ้าเช้าแล้วเนี่ยผมจะเข้าไปบุกแดนตรงนี้ครับผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าผมได้ สร้อยแดงนะครับผมประมาณสี่เส้นด้วยกันแล้วเอาไปวางไว้เดี๋ยวดูซิว่าผมจะได้ของรางวัลอะไรนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยไอ้ช้างบ้า นึกว่าจะไปอยู่ใกล้มันแล้วมันไม่ทำอะไรเราไม่ใช่เว้ย เฮ้ย อืม ผ้าพันแผลผ้าพันแผล รักษาด่วนเลยโอเคเรียบร้อย มาแล้วครับผมตอนนี้ เราจะมาบูชายันกันแล้วนะอะไรพี่ทำหนูตายอ่ะเอ้าทำไมน้องตายอ่ะ เดี๋ยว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 พี่ขอใส่ของตัวนี้ก่อน เดี๋ยวไปช่วย เอาเดี๋ยว เฮ้ยอีกอันนึงเหรอเหมือนได้สี่อันแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้แย่สิ ลุ้นครับผมว่าผมจะได้อะไรนะ มาแล้วครับผมมาแล้ว อะได้อะไร Cultist King has been summoned เอ้ย เอ้ยเรามาสู้กับเจ้าหมอนี่ว่ะ โอ้นึกว่าอะไร งั้นผมขอหาที่หลบแล้วก็สู้กับมันด้วยครับผม มาดิ มาดิ มาเลย มาเลย ยิงเข้าไป นี่ <laughs> ผม summon บอสมาว่ะทุกคน นึกว่าแบบจะได้ของดีของเทพอะไรสักอย่างไม่ใช่ แต่คิดว่าน่าจะได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอาวุธลูกตุ้มที่บอสเขาถืออยู่นะ โอ้ยแมงป่องเยอะจังเลยวะ มันมันมาปกป้องบอสมันอะ โอเค อ้าวโดนยิง เรียบร้อย มันตายมาทุกคนเนี่ย ผมได้รับ เอ่อ อาชีพเมนต์แล้ว <laughs> เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนครับผม โอเคครับผมก็เป็นเช้าวันที่สี่สิบแล้วนะ เฮ้ย แมงป่องเยอะจังเลยอ่ะ ก็มาป้วนเปี้ยนอ่ะ อุ้ยนี่เรียบร้อย นั่น โดน เฮ้ย มันมีของให้เราด้วยว่ะ นี่ไง Scorpion Cell คืออะไรวะ ชิ้นส่วนของแมลงปอเหรอ นี่ไง ดรอปเพียบเลยว่ะทุกคน ต้องให้เราเอาไปทำพิธีเปล่า อ่า ได้น้ำยา potion มาทุกคน อ๋อ ไอหมอนี่ <laughs> เต้นอีกแล้ว เต้นอีกแล้ว <laughs> อัน เอาไหน ไม่เต้นวะ เหมือนมันเต้นเย้ยเราอะ จูติสคิง อัลเลอร์ อ้าว เขา เขาคิงมาทุกคน เขา ไป กลับบ้านก่อนครับผม กะทิอยู่เต็มบ้านเลย น้องบอกให้มาช่วยหน่อย โอ้ อยู่เกลือเลย แสดงว่าน้องไม่กล้าทำอะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย มันไล่น้อง มาเลยพี่จัดการเอง เอาไอ้พวกนี้ มานี่เลยพวกนาย มานี่เลย พวกตัวดี พวกตัวดี แตกหมดเลยครับผม มาครับผม ตัดกันมา ตอนนี้ผมอยู่หน้าบูชายันนะ เดี๋ยวผมจะเอาปกติเนี่ย เอามาลงบ่อละวาแบบบูชายันอีกนะ แล้วก็จะเอาเพชรสีแดงอะ ไปจัดการเจ้าหัวหน้าลัทธิครับผม เฮ้ยโชคดีว่ะทุกคน เนี่ย ผมได้ Inferno ครับผม Inferno Crossbow นี่ไง ของดีเลยครับผม ของดีเลย <laughs> ได้ของดี ไปตอนนี้เดี๋ยวมาลองของใหม่ดิ ปาบติดไฟ ตามด้วยเลเซอร์ ยิงแฉกหน้าเข้าไปลุยครับผม ตกเลยตอนนี้ตกเลย ไม่เจอตุ๊กตาวูดูคืออะไรปะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ เป็นเช้าของวันที่ห้าสิบแล้วนะ ห้าสิบเท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวรอมันคำนวณก่อนนี่ไง หกสิบเอ็ดครับผม มาเดี๋ยวผมจัดการพวกลัทธิอยู่ตรงนี้ โอเคครับผม <laughs> น้องเกือบตัวนั่นน่ะ เนี่ยมาของมาของน้อง เนี่ยกินเลยกินเลยกินเลย เดี๋ยวพี่ขอดูของตรงนี้ก่อนนะ กล่องดูซิว่าจะได้อะไร ถ้าได้ของดีเดี๋ยวให้น้อง เอาดาบไฟดาบไฟ เมื่อกี้นี้ของไม่ดีพี่เลยเอาทิ้งไม่ให้น้องหรอก ดาบไฟเพราะมันมันไม่ดีนะ <laughs> ดาบไฟมันไม่ดีพี่เลยไม่ให้น้อง ดาบไฟมันไม่ดีพี่เลยเอา ขอใช้แทนน้องแล้วกัน ตุ๊กตาวูดูอ่ะ อ่ะน้องน้องน้องถุงแดงเอาไหมเอาไหม น้องฮินาตะถุงแดงตรงนี้ เนี่ยไม่เอาเหรอ ได้แล้วอ๋อโอเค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 มาเดี๋ยวพี่ จับลัทธิมันมาตรงนี้ครับผม โอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอ วันนี้กวางหิวด้วยนะ เปียวเลยเปียวเลยของอ่ะ อยู่ตรงที่บูชายันอ่ะ ว่าใช่บ้านมีลัทธิบ้านมีลัทธิ เดี๋ยวขอจัดการเจ้าพวกช้างแมมมอสนี่ก่อน โอเคครับผมก็ตัดมาเช้าวันที่แปดสิบสองแล้วนะครับผม อยากได้งาช้างอีกอันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะต้องจัดการเจ้าแมมมอสอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับผม โดน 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 โอเคครับผม ตอนนี้ก็เช้าวันที่เก้าสิบเจ็ดแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอไปช่วยเด็กก่อนแล้วกัน มีเยอะจังเลยวะ โอ้ เกือบตุย เกือบตุย เรียบร้อย เอาไม่โดน โอ้ย ตุยครับผม มาครับผม เรามาช่วยเด็กกัน อ่า นี่ไง การันตีครับผม เขาการันตีแน่ๆเลยว่าจะได้กล่องแดงนี่ครับผม กล่องแดง อ่ะ ขอช่วยเด็กก่อน อ่ะ เปิดกล่องแดง มาดูดิว่าผมจะได้อะไรนะ อุ้ย ได้โล่อะทุกคน วิเศษวิโสมากเลยได้โล่ ไป ในที่สุดเราก็ช่วยเด็กได้ครับ แล้วนะครับผม ออกกลับบ้านกันดีกว่านะ อ้าว เรียบร้อย วันที่เก้าสิบเก้า วันที่หนึ่งร้อยเรียบร้อยครับผม โอเคครับ ในที่สุดผมก็ได้เอ่องาช้างเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวจะไปลงตีเหล็กนะ ทำของก่อนครับผม ไปกลับบ้านกัน เอ้ยเอาดาบไปลบก็ไปตีมันดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลามาก เอาชิ้นส่วนมาประกอบก่อนครับผม มาดูข้างบนดิ มันจะมีกล่องอยู่นะ จะเป็นกล่องแดงเปล่าวะ โอ้ย กล่องแดงจริงด้วยทุกคน เออ ดูดิ นี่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 กล่องแดงจริงด้วยทุกคน ดีใจมากเลย โอ้โชคดีมากเลย เปิดครับผม ดูสิว่าจะได้อะไร ถ้าได้เกาะแดงเดี๋ยวขอให้น้องฮินาตะเข้าไปเลย คุณนาย เก็บแล้วกัน เอ้ยอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง อยู่ตรงนี้เหรอทุกคน เรียบร้อย ดูดิว่ามีอะไร เฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ เฮ้ย ทุกคนดูดิ เนี่ย Inferno Helmet นี่ครับผม <laughs> เฮ้ย มันไม่ใช่แบบเดิมแล้วนะ มันเปลี่ยนไปว่ะทุกคนนี่ไง Scorpion Cell แล้วก็ อ่า Cultist King Eller โอ้ อย่างนี้นี่เอง กลับบ้านเลยดีกว่าไหม ผมไปเอาของมาเลยแล้วกัน ผิดคาดว่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ย ที่เราต้องมีก็คือเนี่ย อันเนี้ย ประมาณหกนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไป ผมเอาเผื่อไป ผมลืมแล้วว่าเท่าไหร่ ห้าหรือว่าหกเนี่ย ผมจะได้หมวกแบบเท่ๆแล้วอะทุกคน เข้าใจแล้ว งั้นแสดงว่าไอ้เจ้าเนี่ย เนี่ย เนี่ย Sacrifice เนี่ย โทเทมเนี่ย น่าจะเป็นเนี่ย น่าจะเอาไปวางแดนภูเขาไฟครับผม ที่มันเป็นวงกลมวงกลมที่มีช้างแมมมอสมันคอยปกปักรักษาอยู่นะ น่าจะเอาอันนี้ไปลองดูนะ เผื่อจะได้ของดีนะ เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนครับผม ขอตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกัน ไปครับผม เช้าแล้วตอนนี้ ผมจะทำหมวกครับผม หมวกของราชาลัทธิครับผม อ่าอยู่ตรงนี้ มาครับผม ได้เวลาแล้ว ทำพิธี นี่ครับผม สิ่งที่เขาต้องการตอนนี้ก็เนี่ย เอาหัวหน้าลัทธิแล้วก็เนี่ย Scorpion Cell ครับผมเนี่ย ชิ้นส่วนของเจ้าแมลงป่องนะครับผม มาดูกันครับผม ดูอะไรจะเกิดขึ้น เฮ้ยนี่ไง Inferno Helmet เดี๋ยว <laughs> ไอ้เทโคตร ดูตาผม ดูเข้าดูหนวด โคตรเข้ากันเลยวะทุกคน เนี่ยเราพวกข้างศาสนานะครับผมกลับไปบ้านกัน โคตรเข้ากันเลยวะทุกคน ไปกลับบ้าน เดี๋ยวเก็บเศษเหล็กไปด้วย อี พี นี้ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูหมดนะครับผมวิธีการ อ่าทำหมวกวิธีการล่าบอสอะไรต่างๆดูไว้เลยครับผมเดี๋ยวผม ทำเป็นแบบตัดทุกคนแบบเป็นแนวทางในแนวทางในการเล่นเลยอัปเดตใหม่นี้ครับผมผมจะตัดแบบเท่าที่แบบจำเป็นนะครับผมอะไรที่เป็นเนื้อหาสำคัญและแบบที่มัน ที่มันมีผลต่อในการเล่นของทุกคนอ่ะผมจะไม่ตัดออกครับผมอ่าคลิปนี้อาจจะยาวนะครับผมแต่รบกวนดูให้หมดด้วยนะครับผมดูให้จบด้วยจะได้รู้วิธีการเลยเล่นอัปเดตใหม่มีอะไรยังไงในดินแดนภูเขาไฟ part สองครับผมดูคลิปนี้ให้จบครับผมถ้าอยากจะรู้วิธีการเล่นนะนะ ตรงไหนอะไรยังไงมีจุดอะไรยังไงบ้าง น้องพี่ได้แล้วนะเนี่ยเห็นไหมน้อง ของพี่โคตรเท่เห็นไหม เนี่ยเท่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  บอกได้คำเดียวว่าเฟี้ยวหล่อเท่สุขุมครับผมเข้ากับเซตอันนี้เลยเนี่ย <laughs> น้องดูโอ้โห ของเราฟูมากเลยนะตอนนี้น้อง ไปครับผม ผมจะตะลุยแดนใหม่แล้วกัน แดนภูเขาไฟอัปเดตใหม่ล่าสุด ไอ้ตรงที่มันเป็นแท่นบูชาแล้วมีอะไรวะเจ้า ช้างไฟปกปักรักษาอ่ะผมอยากรู้ว่ามันคืออะไรวะ คาใจมากเลยเดี๋ยวผมจะจัดการไอ้พวกนี้ก่อนพวกช้าง สองตัวนี้ก่อนเริ่มจากไอ้หมอตรงนู้นแล้วกัน ดูซิว่ามันจะมีอะไรเขาให้บูชาอะไรผมไม่รู้อ่ะ นี่ผมไม่ชอบแมมมอสเลยว่ะทุกคนมันดูเกะกะตามากมัน รู้สึกว่าเอ่ออัปเดตล่าสุดเนี่ยมันจะเยอะไปนะ โคตรเยอะเลยอะ อ้าวไม่เห็นมีแบ้อะไรเกิดขึ้นเลยแล้วมันยังไงวะ ตกลงจะให้ผมทำอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมแล้วนี่ก็คือแมปที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอดเก้าสิบเก้าคืนในป่านะครับผมในที่สุดผมก็ได้ไปตะเวน หาดูของแล้วก็ สิ่งต่างๆใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาใน ดินแดนภูเขาไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะมีช้างช้างลาวานะครับผมแล้วก็ถ้าเราฆ่ามันได้เนี่ยมันจะ drop อันนี้ให้นะครับผมแล้วก็ไอหัวหน้าลัทธิครับผมบอสลัทธิเนี่ยเขาจะ drop อะไรวะเขากวางอะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูครับผม นี่นี่นี่ เขากวางอันนี้ครับผม เฮ้ยไหนปะ อันเนี้ยเขากวางอันนี้ครับผมเนี่ยเนี่ยแล้วก็ตุ๊กตาบูดูไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะผมเอาไปวางในตรงแท่งเมื่อกี้นี้มันมันไม่ปรากฏอะไรขึ้นมาเลยแล้วก็อันนี้ครับผม scorpion shell นะครับผมเป็นชิ้นส่วนโครงร่างของเจ้าแมลงป่องครับผมแมงป่องเราเอาไปทำหมวกที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ได้ครับผมมีอันนี้ประมาณห้าอันแล้วก็มีเขาเนี่ยประมาณสองชิ้นครับผมไปลงทีเหล็กครับผมแล้วก็จะได้อันนี้มาเดี๋ยวผมขอจัดการลัทธิก่อนครับผมอุ้ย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 ตีแรงนะเนี่ยไอ้พวกนี้ไปดูว่ามันจะตีแรงไหมอุ้ยถึกมากเลยว่ะทุกคนได้เป็นเพราะแบบผมใส่หมวกลัทธิเปล่าเอามันไปหาน้องเหรอโอ้เยอะมากเลยว่ะอยู่บ้านปรับไฟไปกินหน่อยหืมหืมอ้าวเหรอเรียบร้อยลุยหมดเลยพวกนี้ก็ถือว่าคลิปนี้สนุกนะครับผมเนี่ยถ้าใครอยากจะลองเล่นครับผมดูคลิปผมให้จบนะครับผมแนวทางในการไปบุกดินแดนอ่าภูเขาไฟ part ที่สองนะครับผมอ่ามันจะมีแบบสถานที่ใหม่ๆมีโบสถ์ที่ให้เราไปฆ่าเจ้าพวกลัทธิด้วยนะครับผมอย่าพลาดครับผมลองดูให้จบแล้วผมแล้วทุกคนจะเล่นตามก็ได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ